โอ้ย เมื่อยแล้วกูก็ได้
ไอ้พร มื้อใดก็มีแต่พาย่างพาย่างแต่ก็บ่พาขี่รถขี่เรือจักเทื่อนะ ค่อยละเมื่อยเว้ย ว่าสิพาไปเมืองกะลีกะลาก็จักอยู่ไสดอก ไอ้พลค่อยอยากกินมักกันผลไม้แหม หาซื้อให้ค่อยกินแหน่
กินย่าง
จะไปซื้ออันมักพงมักพร้าวมาให้ค่อยกินแซ่บๆได้จักเป็นหยัง
ยาก
ค่อยอยากเว้ย
อยากผลไม้
จ้า
มันก็คืนบ่
บ่เอามาตายมาคือคืนจะกินบักพร้าวอ่อน
ข้าวอ่อน
จ้า
โอ้เอาไหมบ่มันมีลูกหรือบ่นั่นผมอยากนั่นอยากนี่
โอ้ยบ่มีดอก ปีหนึ่งได้เทื่อหนึ่งเฮ้ยป่านบั้งไฟพญานาค
มันนั่นเดี๋ยวมันใกล้สิฮอดบ้านแล้วเดี๋ยว ไอ้ที่ย่างไปซื้อมาให้กินเด้อข้าวอ่อนบัดตี
จ้า
เออ นี่มันเนี่ยเราเห็นตีนบ้านเหรอ จะเศร้าแม่ก่อนจักหน่อย ย่างไปซื้อมาให้กินดอก
จ้าขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมหิวเข่าเด้
นี่เด้เข้ากันเลย
มีแต่กับแก้วเนาะอันโอ้ยบ่มีผักนอกว่าแถวนี้ก็ไปหาเก็บมันได้มันผักนอกกัน
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก่อน
เออ นี่บ่
มีอยู่มีอยู่
<laughs>
โอ๊ยเป็นอย่างที่นี่เนี่ย เป็นอย่างที่เฮ็ดจังซี่
หยอกเมียเนาะ
หยอกอะไรก็หยอกจังซี่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยขี้ดินไฟก็จะเต็มหมด โอ้ยกูจะบ่ล้างดอกแมลงนี่กูจะให้มันกินค่าขี้ดินนี่แหละ
โอ้ย โอ้ยเนาะ หยอกก็บ่ได้สันติเดี๋ยวนี้
โอ้ยหยอกมันก็บ่แม่นแนวหยอก
บ่มีบ่ฟังนอกมันเนาะ เอ้ยนายดิ หยอกก็บ่ได้ ขณะที่เรือวิ่งด้วยความเร็ว8 นอตอยู่นั้น ผู้หญิงคนนั้นก็เดินไปนั่งกาบเรือ ในขณะที่เรือวิ่งเร็วๆอยู่นั้นหญิงคนนั้นก็ไปนั่งกาบเรือ ในขณะที่เรือวิ่งด้วยความเร็วไม่ยังแบบนี้ไม่ยังแบบนี้ ไม่ยัง
เอา กับมิวสิกกันประกอบนั่งกาบเรือหันเด
นั่งกาบเรือ
จ้า
นั่งแท่นบ่นั่งกาบเรือ
เอาก็จังสีหันตัวเน นางกาบแหม
ฮ่ากินหัวมึงเอ้ย โอ้ยเนาะ มันบ่แม่นจังซั่นบ่เคยมึงบอกข่าวหั่นน่ะ
ข้าวหยัง
โอ้ยข่าวเขาดังทั่วบ้านทั่วเมือง ข่าวในทีวีเห็นไหม เขาไปนั่งกาบเรือหมายถึงเขาไปนั่งอยู่ข้างเรือ กาบเรือหมายถึงข้างเรือบ่แม่นมานั่งกาบจังซี่
เอาบ่
เออ เฮ็ดจังซี่มันนั่งขอเลขดอกเว้ย
อ๋อ
โอ้ย กูจะอายคนเด้เนาะ
จักแล้วก็ว่านางกาบเนาะ
สิบ่มึงจักเทื่อบอกข้าวหั่น
บ่เบิ่งแต่โทรศัพท์
เฮ้ยจังซั่นแล้ว เอาเถอะ ได้มาแล้วบอกข้าวอ่อนนี่เอา
เอามาหยังอันนี้ค่อยบอกให้เอาบักพร้าวอ่อนบ่แม่นบักพร้าวอันนี้
โอ้บักพร้าวอ่อนนี่ล่ะมันหล่นเนาะมันอ่อนนี่ตัวมันจังหล่น
โอ้ยเจแม่นเฒ่าย้อนเกิดดนเนาะ ผมก็งอกและยังบ่ฮู้ว่าบักพร้าวอ่อนบักพร้าวแก่
เฮ้ย
มันล่นก็ย้อนว่ามันแก่เนาะ
แม่นซะบ่
แม่น
ว้าย โอ้ยข่อยอุตส่าห์ย่างไป3 กิโลพุ่นได้นี่
อันนี้เขาเอาไว้ล้างหน้า
ล้างหน้าจังได๋
เอาตอนเม็ดผ้าเอามาล้างหน้าเห็นไหม
โอ้ย แม่นซะบ่
จ้า
ว้าย โอ้ยข่อยย่างไป3 กิโลก็ว่าเจ้าจมบ่อยากบักพร้าวเนาะเขาก็โอ้ยบ่แม่นบักพร้าวอ่อนดอกว่าติ
บ่
แหมจังว่าสิ นี่จังได๋ มันกินบ่ได้บ่แก่ก็ได้
มันก็กินบ่ได้เลยเนาะก็จะว่าค่อยอยากกินบักพร้าวอ่อน
โอ้มันเอามาแล้วก็กินโลดจังซี่ก็กินโลดก็จะบ่พอ ประทังความหิวในบ่สนุก
เอาไป ปอกไปปอก
เอาผ้าบ่เอาจังได๋ล่ะผ้าเฮียมวยเมียก็บ่มีเด้บัดนี้
กินโลด นี่แล้วดึกใส่แล้วมันสิบ่แตกอยู่บ่
โอ้ยจังว่าแต่เนาะเฮงนะเนาะ โอ้ยได้ผ้ามาแล้วก็บ่มีมีดพี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่ก็เนาะ มันรถผู้ใดล่ะนี่
รถค่อยนี่แหละ
บ่
รถ FC ขึ้นรถ
โอ้ยไปเดี๋ยวขอยไปหามีดก่อนเด้อสันเด้อ
เอาไปสันค่อยที่นั่งท่าอยู่นี่แหละ
สั้นแหละได้มีดไปแล้วก็โอ้ได้อันนึงก็ไปย่างอันนึงเนาะ
เฮ้ยหลงลืม วัดอันนั้นนะมันคือบ่ลืมจะเพีย
เอาอีเสีย อันมึงสิไปหยังล่ะหั่น
เอา อ๋อ ล่าสิไปหาพ่อใหญ่บุญ
อ๋อสิไปหาพ่อใหญ่บุญวัดจี
จ้า
เอาแล้วแม่นเสียงเครื่องอีหยังละดังตึมตั้มตึมตั้มอยู่หั่น
เอาพระป่ากับเจ้ามาพ่อใหญ่
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดผ้าป่ามาบ่
จ้าคือบ่เห็นเจ้าเข้าวัดเข้าวาเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยกูบ่ค่อยอยากไปดอกวัดเดี๋ยวกูเหงานอน
ว้าย โอ้ยเจ้าก็ได้พ่อใหญ่
เออใครเนี่ยแต่ไปคาราโอเกะหั่นละมันบ่ได้ร้องเพลงเนาะไปวัดเนาะ
พุ่นกันเพิ่นเว้าหัน
โอ้ยไปยามใดก็ได้ดอกวัดหั่น หลวงปู่แล้วบ่หนีไปไสดอก เออ อันผู้ใดก่อที่มากขับรถอยู่วัดหัน
โอ้พ่อใหญ่มา จักคนทางไหนบ่นี่ เพิ่งเห็นมาขับรถให้อินอยู่วัดนี่หันได้10 กว่ามื้อนี่ล่ะพ่อใหญ่ แม่นหยังเจ้าถามแม่นหยัง
โอ้ยบ่ละกูก็ถามมันก็ซื้อนี่ละ เออได้ยินว่า เจ้าอาวาสสิบวชให้ว่าซั่นดอก อันจักว่ากูมึงแล้วมันบ่คือหั่นนะ
เอ้าคือสิว่าบ่คือ แต่ว่าก็บ่ได้บวชนั่นละแล้วหนีแล้ว
เอาก็บ่คือล่ะเนาะ
เป็นย้อนหยังบ่ดิ
อันเห็นโกนหัวเรียบร้อยแล้วว่าสิบวช ต่อมาเห็นเพิ่นมาท่องหนังสืออยู่ในดอนนี่เนาะ อันกูย่างมายิงนกกูก็เลยได้ยิน อันท่องหนังสือจังไดจังว่าหั่น อีมีนาสกกาเลนะ เป็นสร้างขังตั้งแต่กูมาอยู่วัดพะนะ
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปพ่อใหญ่บาปจะกินหัวเจ้าแหละ
เอาเว้าให้ฟังสันได้เดี๋ยวนี้ บ่ได้เว้าเองได้ ก็ยังว่าได้ยินเราท่องหนังสือก็ยังว่าห่วย บัดนี้เจ้าอาวาสก็สิว่าบ่คือนั่นตัว เพิ่นก็เลยบ่บวชให้ เราก็เลยหนีหั่นล่ะ
จะบ่แล้วบ่ได้บวชเนาะ
เออ
เออแล้วคนบ้านใดพ่อใหญ่อันนี้หั่น
โอ้ยว่ามาจากกันทางกาฬสินธุ์ทางอุบลพุนละ อันที่แรกว่าติดยาว่าสั้น พ่อแม่เขาเจ้าก็เลยมาฝากเจ้าอาวาสไว้ว่าสิให้บวช บัดนี้เจ้าอาวาสเพิ่นเมืองแล้วมันก็สิบ่คือซั่นตัว อันถ้าท่องหนังสือก็ว่าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ เพิ่นก็เลยบ่บวชให้หั่นแล้ว อันพ่อแม่เขาเจ้าก็เลยมาฝากไว้นี่ล่ะโดนแล้ว อันพ่อแม่ก็บ่เห็นมาจักเถื่อ อันบวชก็บ่ได้บวชที่เนี่ย
แสดงว่าพ่อใหญ่อันนี้พ่อแม่โสทิมได้นี่เนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นพ่อแม่โสถีม อันพ่อใหญ่อันนี้โสถีมพ่อแม่ได้เดี๋ยวเนี่ย
ว้าย <laughs> ลูกโสทิมพ่อแม่ก็มีบ่ยี่เนี่ย
เออก็มีเห็นแล้ว นี่ละพ่อใหญ่อันนี้ละ
<laughs>
อันบ้านก็บ่เห็นเมื่อจักเทื่อเนาะ อันนี้ละเพิ่นว่าลูกโสถีมพ่อแม่หั่น
เจ้าก็เว้าไปเนาะพ่อใหญ่เจ้าก็ได้ ก็สิไปหาพ่อใหญ่บุญก่อนดอกมันสิขำไป
เออก็ไปตัว
เอาพ่อใหญ่มาแต่ไส
มาแต่เฮือนยายหนู
ไปย่างบ้านยายหนู
ว้ายกูก็ไปเล่นสาวแล้วเนาะ
ไปหาเล่นสาว
แล้ว เออ
โอ้ย
เราเป็นสาวกูก็เป็นบ่าวเนาะ
ได้ถุงหยังหันพ่อใหญ่
โอ้ย ถุงยาดอง
เอ้าที่เล็กฉันบอกคือจะได้กินเหล้ากินยาแท้
ห่วยบ่ได้ถือเลขแล้ว ยายหนูเราเอาให้ซะได้เดี๋ยวเนี่ย
เอ้ายายหนูเราก็สิเอายาดองให้เจ้าฮะเนี่ย
เอาก็ข้ากูไปตอกให้เล่าหันละเนาะ
ว้ายข้าตอก
เออ
ข้าตอกจริงไหนพ่อใหญ่คือเว้าจังสัน
เอายายหนูแล้วเอิดไปต่อกูก็ไปแล้วเนาะ
โอ้ คือมาเว้าเป็นตาหน่ายแท้อีเนี่ย เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็จะเอิ้นผู้ชายไปตอกมาฮีเนี่ย
โอ้ยยายหนูเราบ่มีผัว เราบ่มีผู้ใดตอกให้ฮะเด้
ว้าย เขาเอิ้นเจ้าเจ้าก็ไปฉันบอกพ่อใหญ่
ว่ายก็ไปแล้วเนาะเขามาเอิ้นเนาะ กูละถนัดแท้เรื่องตอกนั่น
ว้าย
แล้วมาเอิ้นกูก็ไปนั่นตัว
โอ้ยมันตอกง่ายตอกได้ปะไหนบอกพ่อใหญ่
ว่ายมันก็ง่ายนั่นแล้ว ก็ตอกเขาหูเก่ามาโลดละเนาะ
ว้าย
<laughs>
ถ้าตอกง่ายตอกได้ปะนั้นค่อยคือจะมีผัวเต็มบ้านแล้วล่ะพ่อใหญ่
โอ้ยมันโมแมนต่อแนวนั้น อันมันคือจังไหนเดี๋ยวนี้อีเสีย
เอาแล้วตอกอีหยังฉัน
โอ้ยตอกสังกะเสีย
ว้ายตอกสังกะสี
เออ อันมึงบ่เห็นว่าลมพายุมาเมื่อวานเนี่ย สังกะสีเราเพิ่งเราก็เลยกูไปตอกให้สันได้เดี๋ยวเนี่ย โอ้ยแล้วขึ้นไปทัวร์เนาะมึงก็ได้
โอ้สันดอกตี
อันมึงสิไปไสก่อนเนี่ย
หนูก็ว่าจะมาหาเจ้านี่แหละบ่
เอามาหากูเฮ็ดหยัง
ข้อยก็ว่าจะมาถามเจ้านี่แหละบ่ ว่าหัวหน้าฝากมาถามว่าเจ้านั่นปลูกเห็ดแล้วหรือยัง
โอ้ยสิปลูกจังได้ อันเชื่อเฮ็ดกูน่ะใกล้เคียหมดแล้ว
เอา ก็ที่ว่าจังสันทีเนี่ย
ห่วยก็บอกจังซี่แล้ว ก็ย้อนทำตามคู่มือนี่ล่ะ
เจ้าไปไว้จังไดไก่ไม่ถึงสิเคียได้บัดนี้
โอ้ยก็ย้อนคู่มือหั่นละ อันหัวหน้าบอกว่าให้เฮ็ดตามคู่มือเนาะ
เออ
กูก็อ่านมึงอยู่
มันเป็นจังไดล่ะบัดนี้
อันตอนนั้น ผสมเสื้อใส่ห้ำนั่น ขยี้เสื้อใส่ห้ำแล้วว่าหัน ทิ้งไว้หนึ่งคืนว่าสั่น กูก็ทิ้งไว้ให้แล้ว ตื่นเช้ามาอีหยังไก่เคียมุนเอเล่อยู่
ว้าย ไก่เขี้ยมุนไอ้เลวะติ
เออ
จะทิ้งไว้ใส่ไก่คือสิเคียได้ยีเนี่ย
ว่ายกูก็ทิ้งไปเดินน่ะแล้วเนาะ
เฮ้ย
ว่าทิ้งไว้เว้ยกูก็ทิ้งไว้ให้แล้ว
เฮ้ย โอ้ยเขาบอกให้ทิ้งไว้แบบนั้นพ่อใหญ่
เอา
เขาบอกว่าหันคูดเชื้อแล้วให้เก็บไว้หนึ่งคืนอย่าเพิ่งเอาไปปลูก
เอาบัดได้คู่มือคือบอกว่าให้เก็บไว้สนะ ว่าทิ้งไว้หนึ่งคืนกูก็ทิ้งไว้หันแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยเจ้าก็จะซื้อปะนั้นบอกพ่อใหญ่
ห่วยทำตามคู่มือเนาะ
เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้กับทิ่มไว้หันแล้วเจ้าก็ได้
ห่วยบอกให้ทิมไว้
ก็จะพ่อใกล้เคี่ยแล้วเนาะ สรุปว่าบ่ทันได้ปลูกแม่นบ่
ห่วยก็บ่ทันได้ปลูกแล้วเนาะก็ยังว่าใกล้เสียหมดแล้วเสื้อเฮ็ดกูนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวค่อยสิบอกหัวหน้าเอาเสื้อมาให้เจ้าใหม่ดอกอย่าให้ใกล้เคียอีกนะบาดนี้
เออเออ โอ้ยก็ย้อนทำตามคู่มือหั่นล่ะ <laughs> เออ ถ้ามึงบ่ฟ้าวมึงก็มาอ่านยาให้กูนั่นเนี่ย
ยาอีหยังล่ะพ่อใหญ่
โอ้ยก็ยาหมอเอาให้นั่นละจักยาอีหยังแน่ละ อันมันโตน้อยฉันได้เดี๋ยวนี้มันอ่านยาก
เออมาสิอ่านให้นี่
อันมันโตน้อยมันก็อ่านยากเนาะอันที่กินตอนใดกูก็คิดยากอยู่
เอายาตัวนี้เขาให้กินก่อนถึงโรงอาหารเด้อเอา
เอา อยู่ไสล่ะโรคอาหารนี่เนี่ย
เอา
อันบ่แม่นว่ากินก้อนอาหารว่าซั่นบ่
เอออันนั้นแหละ
โอ้ยหามึงเอ้ยเนาะ
ส่วนยาตัวนี้นี่ให้กินหลังโรงอาหารเด้อ
เอาอีกแล้ว หลังอาหารก็ว่าได้เท่าเว้ยโอ้ย
<laughs> ยาตัวนี้นี่เขาให้เคี้ยวก่อนยำเด้อเอา
เออ โอ้ยเคี้ยวก้อนยำ ว้าย โอ้ยอันยำกับเคี้ยวก็สิบ่แม่นอันเดียวกันนั่นบ่เดี๋ยวนี้
เออก็อันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยอ่านมันก็บ่อ่านดีๆเนาะ
<laughs>
หามึงเอ้ย
ค่อยมักยอกผู้เฒ่ามันมัวดีแม่พ่อใหญ่
มีแต่ค้อนกูสิใส่หัวมึงนี่แหล้ว
โอ้ค่อยจิบเมื่อในบ้านก็ได้พ่อใหญ่อันจิขามก่อน
เออเออ